เรียกได้ว่าตอนนี้กระแสแอฟนนกุลมาแรงสุดๆไปเลยค่ะสำหรับเรื่องความรักของทั้งคู่ หลังจากที่ทางด้านหนุ่มนนกุลหรือนนชานนท์ได้ออกมายอมรับว่าคุยกับนางเอกสาวแอฟทักษอรอยู่จริง และกำลังเดินหน้าจีบอยู่ด้วย พร้อมกับมองไกลถึงอนาคต ว่าถ้าใช้คำว่าแฟนเมื่อไหร่ ระยะแฟนไปจนถึงภรรยานั้นติดจรวดแน่นอน งานนี้ก็ทำเอาเหล่าบรรดาแฟนๆเนี่ยฟินจิ้นกระจายกันเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชม รวมไปถึงคนในวงการก็แห่มาร่วมแสดงความยินดีกันมากมายเลยทีเดียว แม้ว่าทางฝั่งของสาวแอฟทักษอรนั้นจะยังไม่ได้มีการออกมาพูดถึงเรื่องนี้ก็ตาม แต่ทั้งคู่นั้นก็มักจะมีโมเมนต์หวานๆน่ารักน่ารักคอมเมนต์แซวกันให้แฟนๆได้ยิ้มเขินกันทั่วหน้าเลยค่ะ ซึ่งล่าสุดเนี่ยบอกได้เลยว่าทำเอาเหล่าบรรดาแฟนคลับแห่ฟินจิ้นกระจายมากขึ้นกันเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมกับความรักครั้งใหม่ของสาวแอฟทักษอรและหนุ่มนนกุลที่เรื่องราวความรักของทั้งคู่นั้นดังไกลไปถึงต่างประเทศกันเลยทีเดียว โดยทางด้านสื่อดังจากประเทศเกาหลีโคเรียบู ได้นำเสนอข่าวเรื่องความรักของสาวแอฟทักษอรกับหนุ่มนนกุล บอกเลยว่าแค่พาดหัวเนี่ยก็น่ารักมากๆ ซึ่งทางสำนักข่าวนั้นก็ได้รายงานข่าวเอาไว้ว่านักแสดงหนุ่มขวัญใจชาวไทยมีความสัมพันธ์กับดาราสาวที่อายุมากกว่าเขาถึง 16 ปี พร้อมกับเขียนรายละเอียดเรื่องราวความรักของสาวแอฟทักษอรกับหนุ่มนนกุลไว้ด้วยอีกค่ะว่า นักแสดงชาวไทยนนกุล ชานนท์สันติธรกุล ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อท้องถิ่นเอาไว้ว่ากำลังคบหาดูใจกับนางเอกรุ่นพี่อย่างสาวแอฟทักษอรนักแสดงร่วมในซีรีส์เรื่อง Find Yourself มันน่าประหลาดใจกว่าข่าวการออกเดททั่วไป เนื่องจากช่องว่างระหว่างวัยของทั้งคู่นั้นมากถึง 16 ปีกันเลยทีเดียว โดยทางด้านหนุ่มนนกุลเกิดในปี 1996 อายุ 27 ปี ในขณะที่สาวแอฟทักษอรเกิดในปี 1980 อายุ 43 ปี เห็นได้ชัดเจนว่าพวกเขามีความสัมพันธ์เหมือนพี่น้อง จนกระทั่งมันพัฒนาเป็นความสัมพันธ์ที่โรแมนติกโดยธรรมชาติ ซึ่งทางด้านหนุ่มนนกุลก็ได้เปิดเผยว่า ผมป่วยระหว่างการถ่ายทำและเธอก็ส่งของมาให้ และมาเยี่ยมซึ่งทำให้ผมรู้สึกประทับใจมาก อย่างไรก็ตามก็มีข่าวลือเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของพวกเขาทั้งคู่ นับตั้งแต่พวกเขาเริ่มถ่ายทำ Find Yourself ในฐานะตัวเอกทำเอาเหล่าบรรดาแฟนๆ สังเกตเห็นว่าพวกเขามักจะปรากฏตัวในโซเชียลมีเดียของกันและกัน ถ่ายรูปด้วยกันและแสดงความคิดเห็น เช่นคำอวยพรวันเกิดให้กันเสมอ อย่างไรก็ตามทางด้านหนุ่มนนกุลก็ยังเผยอีกว่าแม้ทั้งคู่นั้นจะไม่ได้ใช้คำว่าแฟนอย่างเป็นทางการ แต่ความสัมพันธ์ของทั้งคู่นั้นก็ยังแน่นแฟ้นทั้งนี้ทางด้านหนุ่มนนกุลยังเสริมต่ออีกด้วยค่ะว่า ไม่มีอะไรผิดปกติกับผู้ใหญ่สองคนที่มีความรักต่อกัน เอาละค่ะคุณผู้ชมนี่คือเนื้อข่าวที่ทางด้านโคเรียบู ได้นำเสนอข่าวความรักต่างวัยของสาวแอฟทักษอรกับหนุ่มนนกุล Bright Entertain ข่าวบันเทิงครบรสครอบคลุมคุณเจาะทันใจ พร้อมเสิร์ฟข่าวร้อนในทุกๆวัน การันตีไม่พลาดประเด็นเด็ด เร็วเรียวก่อนใครอย่างแน่นอน รวมไว้ให้ที่นี่แล้ว Bright Entertain ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ Bright Today Facebook TikTok และ YouTube และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วคุณจะไม่พลาดทุกข่าวสารวงการบันเทิงแซ่บๆอย่างแน่นอน